สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง แนวคิดแล้วก็วิถีของยอดนักเทรดนะครับที่เขาบอกว่า เขาเทรดได้กำไรสม่ำเสมอครับเพราะว่าเขา ไร้ตัวตนนะ ไม่ได้มองตลาดมองการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวครับนี่ฮะนี่เป็น เคล็ดลับเป็นวิถีเป็นมุมมองเป็น mindset เป็นปรัชญาการเทรดที่ผมว่ามือใหม่ น่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ คนต้นแบบคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นครับก็เป็นลุงปีเตอร์แบรนด์เนี่ยฮะ ก็เป็นต้น เป็นไอดอลผมนะฮะที่ผมชื่นชอบมากเพราะว่า ผมว่าวิธีคิดมุมมองแกนั้นมันเป็นอะไรที่จับต้องได้ครับแล้วก็เข้าใจได้แล้วก็ มันเป็นเหมือนกับ ประสบการณ์ที่เราเจอไงเออมันมีประสบการณ์ร่วมนะครับผมเลยชอบ เอามานำเสนอเล่าสู่กันฟังนะ เล่มนี้ Unknown Market Wizard ผมมั่นใจว่าทาง เอ็น ซิก จะแปลนะก็รอหน่อยแล้วกันภาษาไทยนะครับ แต่ภาษาอังกฤษนี่ก็ มีนะครับอยู่เมซอนนะรู้สึกว่าเล่มนี้ จะเปลี่ยนปกใหม่นะ นี่เป็นทวีตของคุณแจ็คชเวเกอร์นะ ปกแรกนี่เวอร์ชันแรกเป็นสีเหลืองนะอันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำนะฮะก็น่าจะมีการ revise ใหม่หรือยังไงไม่ทราบนะฮะ มีตอนนึงครับก็เป็นทวีตของคุณแจ็คชเวเกอร์เขาบอกว่านะ จงเรียนรู้ที่จะ take loss ครับนะฮะ จงเรียนรู้ที่จะอย่า take loss อย่ารับการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวครับ จงเรียนรู้ที่จะ อย่ารับการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าตลาดนั้น ไม่ได้แคร์หรอกว่าคุณเป็นใคร เนี่ย นี่เป็นคำคมที่คุณแจ็คชเวเกอร์เอามาจาก คำพูดของ ลุงปีเตอร์แบรนด์นะ จงเรียนรู้ที่จะ อย่ามองการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวครับเพราะว่าตลาดไม่ได้แคร์คุณนะครับ ไม่สนใจคุณเป็นใครฮะนี่พูดจาง่ายๆนะครับ คำพูดนี้มันสะท้อนถึงความเลยครับความไร้อีโก้ครับ ไร้อัตตา ไร้ตัวตน ถ้าคุณอยากเทรดได้กำไรจากตลาดนะครับ โดยที่คุณยังคงมีสภาพจิตที่ดีนะคือ นักเทรดสำเร็จนั้นเขาจะมี อี คิว นะครับ อี คิว คืออะไรครับ เป็น ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ครับ เป็นความฉลาดทางอารมณ์ครับนะ ทุกคนมีครับ ไอเดียสำคัญนะเคล็ดลับสำคัญ ของการมี อี คิว ในการเทรด ความสามารถในการควบคุมอารมณ์คืออะไรครับ อย่าได้มองการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัว จงทิ้งอีโก้ไปซะ จงทิ้งอัตตาตัวเองไปซะนะฮะ ถ้าคุณทิ้งอัตตาได้นะครับ คุณ ไม่มองการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ง่ายนะครับ ประเด็นนี้แนะนำนะครับ ผมมีอีบุ๊กที่ชื่อว่าเล่นหุ้นขาดทุนนะครับ อยากให้คุณอ่านนะถ้าคุณเจอการขาดทุนแล้วคุณไม่อยากจะขาดทุนต่อไปคือ ไม่เชิงว่าไม่ขาดทุนต่อไปแต่ว่า คุณอยากจะก้าวข้ามมันได้อะคุณอยากชนะมันนะครับ อีบุ๊กเล่มนี้ช่วยคุณได้นะครับรับรองว่า มันจะเปิดโลกใหม่ให้คุณ เปิดมุมมองใหม่ให้คุณครับ และทำให้คุณนั้น กลับมา อยู่รอดในตลาด เทรดด้วยจิตใจเป็นกลางแล้วก็มี อี คิว แล้วก็สามารถที่จะ กลับมาได้กำไรสม่ำเสมอได้ครับนะฮะ มีเป็น อีบุ๊กนะฮะ อีบุ๊กเท่านั้นคืองานเขียนของผมจากนี้ไปนะ ก็ น่าจะเป็น อีบุ๊กหมดแล้วเพราะว่าด้วยความที่ หนังสือเล่มนั้นมันต้องใช้ ใช้ทุนในการทำงานนะแล้วก็ต้องใช้ มีขั้นตอนเยอะนะครับ ผมเลยตัดสินใจว่าจะทำเป็นอีบุ๊กดีกว่า ทีนี้ ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกอ่านอีบุ๊กก็ไม่เป็นไรนะคือผมทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม ไม่รู้ว่า ยังไงแต่ว่าผมต้องทำ เริ่มต้นจาก เรียกว่าความปลอดภัยส่วนตัวผมแล้วกันเพราะว่าเออการทำอีบุ๊กเนี่ยมันก็ง่าย แล้วก็ผมก็ไม่ต้องไปเสียเงินลงทุนอะไรมากมายครับผมก็เขียนแล้วก็ อัพขึ้น อัพขึ้นเอ่อเมดมาร์เก็ตจบครับผมไม่ต้องไป จ่ายค่า plate ต้องจ่ายค่าพิมพ์ต้องจ่ายค่าขนส่งซึ่ง มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันมันสูงแล้วก็ถ้าทำแล้วมัน ขายไม่ได้คนซื้อน้อยเนี่ย ผมพังนะครับ ผมบาดเจ็บ <laughs> แต่คุณแต่คุณไม่บาดเจ็บไงนึกภาพปะมันต้อง กลางๆนะกลางๆนะแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้บังคับนะครับผมว่า ถ้าคุณอยากอ่านมากพอนะ คุณก็จะซื้ออ่านนี่ครับนะฮะ อ่าแล้วก็อีบุ๊กล่าสุดคือที่ชื่อว่า Trader Journey เนี่ยถ้าเอาอีโก้นะเรื่องของอีโก้อัตตาไปจับนะครับ นักเทรดจะมีอีโก้สูงปรี๊ดมากในระยะที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งนะ ระยะสองลดลงครับระยะที่สามเนี่ยหมดฮะ หมดอีโก้แหละ ระยะที่สี่คือเริ่มต้นที่จะ เรียกว่า นับหนึ่ง ในการเติบโตโดยปราศจากอีโก้นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยอีโก้จะสูงมากในนักเทรดที่ เป็นผู้แพ้และล้มเหลวนะ และยิ่งคุณสำเร็จ มากเท่าไหร่ครับอีโก้คุณจะลดลงน้อยลงมากเท่านั้นครับ มันจะแปรผันนะฮะ สำเร็จน้อยเนี่ยอีโก้สูงครับ สำเร็จมากอีโก้น้อยฮะนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ มาดูครับว่า ลุงปีเตอร์แบรนด์เนี่ยแกให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแกบอกว่านะ คิดดูให้ดีนะ ตลาดนั้นอ่ะ มันไม่รู้เลยว่าคุณมีตัวตน แล้วก็ มันไม่รู้เลยว่ามันไม่แคร์นะว่าคุณจะ short หรือ long นะ ตลาดนั้นอ่ะ มันไม่ได้สนใจคุณเป็นการส่วนตัว แล้วทำไม คุณจึงเอาการขาดทุนจากตลาดนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยล่ะอ่านี่ฮะนี่เป็น คำคมที่มันเป็นคำพูด เป็นข้อสังเกตที่มันแบบกระแทกใจนะ แทงใจดำมาใช่ไหมครับหลายคนเนี่ยโอ้ ขาดทุนมาเนี่ยโอ้ ร้องแรกแหกกระเชอนะ ต้องพาตัวเองไปที่พันทิปตั้งกระทู้ด่าก็นู่นนี่ทำให้ฉันขาดทุนอ่าเนี่ย แต่แท้จริงแล้วเขาไม่รู้ว่า บริบทธรรมชาติตลาดนะมันไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใคร ไม่แคร์ด้วยครับ ไม่ไม่รู้ว่าคุณจะ short หรือ long ไม่คุณจะซื้อหรือขายไม่รู้นะ ไม่รู้คุณเป็นใครครับ การที่คุณพยายามเรียกร้องตัวตนจากตลาดนั้น ยิ่งทำยิ่งพังนะครับ การเรียกร้องตัวตนจากตลาดเลยครับ เป็นการถัวเฉลี่ยขาดทุนไง เทรดสู้ไง ถัวเฉลี่ยสู้เลยเนี่ย มามึงลงแค่ไหนกูซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มแต่ คำถามคือคุณมีเงินมากแค่ไหน ที่จะมาถัวเฉลี่ยได้ตลอดเวลา ไม่มีนะครับคุณก็ถัวได้ไม่กี่ครั้งหรอก และที่สำคัญคือ คุณจะถัวในช่วงที่มันเป็น เป็นยอดดอยครับนะพอราคาลงมาตีนเขาหนักก็ไม่มีเงินนะฮะเพราะว่าคุณถัวตั้งแต่ต้นแล้วเพราะอารมณ์ไง คุณรอไม่เป็นไง คุณหุนหันพลันแล่นไง การเรียกร้องตัวตนในอย่างหนึ่งคือ การ เปิดเกมครับว่าใครจะทนได้นานกันอ่าเนี่ย เห็นไหมครับ เอาสิไม่ขายกูไม่ขาย <laughs> ลงมาสิกูจะไม่ขายกูจะทนทนจนกระทั่งมึงกลับมาที่เดิมเนี่ยนี่ นี่เป็นการเล่นเกมเล่นเกมตัวตนกับตลาดนะครับเล่นเกมอีโก้กับตลาดนะ ถ้า ทุกอย่างถ้าคุณโชคดีคุณก็รอดนะ ถ้า <laughs> คุณโชคร้ายโอ้เล่นหุ้นที่มันแบบ มีมีเรียกว่ามีเอ่อมีปัญหาภายในนะ หรือว่าการทำธุรกิจแย่ดีนะโอ้ว่า ข้ามชาติแน่นอนข้ามภพข้ามชาติแน่นอนครับติดดอยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย อย่านะครับถ้าคุณอยากรอดนะฮะ อยากรอดจากตลาดนะ ต้องสลัดทิ้งอีโก้นี่ไปครับเพราะตลาดมันไม่รู้หรอกคุณมีตัวตนฮะ ลุงปีเตอร์แบรนด์บอกว่านะ ผม สงสัยมากเลยนะว่า ทำไมนักเทรดเนี่ยจึงมองการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวจังเลย ตลาดมันไม่แคร์เลยว่าเออเนี่ย ไม่รู้คุณหรอกเป็นใครเออมันไม่แคร์ด้วยสำหรับคุณเนี่ย ไม่แคร์คุณเลยแม้นิดเดียวครับนะฮะ ตลาดมันไม่ ทำอะไรคุณเป็นการส่วนตัวเลยมันมันก็ผันผวนตามเหตุปัจจัยมันใช่ไหมมันเกี่ยวคุณอะ ทุกคนก็โดนนะใช่ไหมถ้าคุณมีหุ้นก็โดนทุกคนแหละขาดทุนอย่างเช่น ดัชนีลงหุ้นที่คุณถืออะสมมติหุ้น Advance แล้วกัน คุณโดนคนเดียวเหรอก็ไม่อะคนที่เล่น Advance กันทุกคนก็โดนฮะใช่ไหมมันลงลงลงก็เสียผลประโยชน์นั่นแหละใช่ไหมมันลงเนี่ย ถ้าคุณ ถือ ให้มันขึ้นนะคุณก็เสียประโยชน์แต่ว่าถ้าใครชักก็ได้ประโยชน์ครับคือตลาดมันก็ มีสองด้านนะครับนะมีทั้งคนได้ประโยชน์เสียประโยชน์ แต่ ในด้านเสียประโยชน์ คุณก็ไม่เสียคนเดียวหรอก มันก็เสียทั้งบางแหละคนที่คิดเหมือนคุณน่ะคนที่มองขึ้นเหมือนคุณน่ะใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอย่าครับอย่ามองเป็นการส่วนตัว แทนที่จะมองการส่วนตัวก็ยอมรับมันซะตลาดก็เป็นเงี้ยกลับมาดูตัวเองว่าเฮ้ยตกลงอ่ะ ตัวนี้มีความเสี่ยง หรือยังอ่าดูซิว่า แผนการจัดการความเสี่ยงของหุ้นตัวนี้คืออะไร คุณมีแผนหรือเปล่า ถ้าคุณมีแผนนะดูว่าเฮ้ยมันมันถึงระดับที่คุณต้อง take action หรือเปล่าถ้าไม่มีก็เฉยๆไปจะบ่นไปทำไมก็แค่นั้นก็เป็นเรื่องปกติ หลายคนที่บ่นนะครับหลายคนที่บ่นที่มองตลาดเป็นการส่วนตัวคือเขาคาดหวังมากเกินไป และเขาไม่มีแผนครับที่สำคัญคือเขามีทัศนคติของความเป็นเหยื่อ แตกต่างนะครับนักเทรดสำเร็จเนี่ย เขามีทัศนคติของผู้ชนะ เขาจะรับผิดชอบตัวเองครับ รับผิดชอบผลการกระทำตัวเอง ตรงข้ามนะครับกับผู้แพ้จะเป็นเหยื่อครับ โทษอย่างอื่นก่อน โทษว่าถูกเล่นงานเป็นการส่วนตัวเนี่ยเป็นสำคัญเลย แต่ไม่เคยรับผิดชอบตัวเองครับ นั่นเป็นผลว่าทำไมเขาถึง ชอบโทษตลาดว่าเล่นงานเขาเป็นการส่วนตัวว่าเขาไม่เคยรับผิดชอบตัวเองไง นี่เป็นทัศนคติเหยื่อซึ่ง เหยื่อมีแต่แพ้และแพ้นะฮะ นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ผม ผมคิดว่าประเด็นเนี่ยมันเป็น mindset ที่สำคัญนะคือคุณต้อง ถ้าอยากกำไรสม่ำเสมอนะ ต้องไร้ตัวตนครับต้องสละอีโก้ตัวเองฮะ อย่ามองตลาด มองการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวครับ ตลาดไม่เล่นงานคุณเป็นการส่วนตัวครับตลาดมันก็เป็นแค่นั้นเองนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ลุงปีเตอร์แบนบอกนะว่า ถ้าคุณนะ อยากจะกำไร อยู่รอดจากตลาดและกำไรสม่ำเสมอนั้น ให้มองเกมยาวนะครับให้มองเกมยาว อย่ามองเกมแค่ว่าครั้งต่อครั้งเพราะว่า ยิ่งคุณโฟกัสครั้งต่อครั้งเนี่ยคุณยังมีปัญหาครับเรื่องของ ไอ้ความรู้สึกนี่แหละ เรื่องของการตีความตลาดเป็นการส่วนตัวเนี่ย take loss personality เนี่ย ให้มองเกมยาวครับเพราะว่าการเทรดนั้นเป็นมันเป็นซีรีส์ครับ ซีรีส์ของการแพ้และชนะ ซึ่งมันจะสลับกันหรือมันจะต่อเนื่องกันแต่ว่ามันก็ จะไม่เป็นยาวนานครับ ยอมรับซะมันมีซีรีส์แพ้ชนะ ความท้าทายของคนที่สำเร็จคืออะไรครับพอแพ้ ต้องเสียน้อย แต่ชนะต้องได้เยอะครับเนี่ยนี่ก็ท้าทายหนึ่งนะเออคุณจำหนังสือที่ชื่อว่า Trading in the Zone ได้ไหมครับมันจะมีกฎพื้นฐานห้าข้อของตลาดนะคือ อะไรเกิดขึ้นได้ครับเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องเดา อนาคตแม่นก็ทำเงินจากตลาดได้ครับนะ ผลการเทรดนั้นเป็นซีรีส์ครับของการกำไรและขาดทุนฮะ อีกสองข้อจำไม่ได้ละเนี่ยฮะ คุณต้องยอมรับพื้นฐานนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะฮะ มันไม่ได้เล่นงานคุณเป็นการส่วนตัวเพราะว่า มันเกิดขึ้นได้ครับ ตลาดจะทำสิ่งที่มันอยากจะทำครับแต่มันจะไม่ทำกับคุณ <laughs> รู้ป่ะ มันไม่แคร์คุณมันไม่สนใจคุณมันไม่รู้จักคุณ นึกว่าใช่ไหมยอมรับได้ไหมถ้ายอมรับได้เนี่ยคุณจะเปลี่ยนโฟกัสแทนที่จะด่าตลาดกลับมาที่อะไรครับ การบริหารความเสี่ยงตัวเอง จัดการตัวเองเรียกว่าอะไรครับก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงโลกครับนะ เก็บที่นอนตัวเองดีก่อนฮะ เคลียร์ซะไว้เนี่ย stop loss ฉันอยู่ตรงไหน ฉันควรขายตัดขาดทุนได้ยังดูตัวเองก่อนจัดการตัวเองก่อนรับผิดชอบตัวเองก็ได้ก่อนครับแล้วค่อยไปคิดจะ สู้กับตลาดฮะ สู้ตัวเองชนะก่อน เมื่อคุณชนะตัวเองได้นะตลาด มันก็จะไม่มีแพ็กคนมากมายครับนะ เป็นไอเดียนะครับเอาไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ